สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดี ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด เวลาตอนนี้ ศูนย์เจ็ดสิบหก นาทีโดยประมาณนะครับ การออกกำลังกายนะครับ มาเล่าสู่กันฟังนะครับ การออกกำลังกายในแต่ละวันนะครับ เล่นลูกกลิ้งนะครับ นี่พื้นที่ที่เล่นลูกกลิ้งของผมนะครับ ในส่วนตัวผมแล้ววอร์มร่างกายทุกท่วงท่าก่อนที่จะเล่นลูกกลิ้งตบสุดท้ายนะครับ หรือว่าท่านใดที่อยู่ตัวแล้ว หรือจะออกยังไงก็แล้วแต่ก็ไม่เป็นไร เล่นลูกกลิ้งเลย ก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องวอร์มร่างกายก็ได้นะครับ แต่ในส่วนตัวผมเนี่ยวอร์มร่างกายก่อนทุกท่วงท่านะครับ สลัดเท้า สลัดแขน สลัดขานะครับ สลัดไปมานะครับ หมุนแขนนะครับ ทุกท่วงท่านะครับ วิดพื้น อะไรก็แล้วแต่นะครับ การออกกำลังกายในส่วนตัวผมนะครับ ไม่ว่าจะออกท่าไหนก็แล้วแต่ขอให้เราออกกำลังกายนะครับ ได้สุขภาพที่ดีแน่นอนครับ สลายไขมันขอให้เหงื่อออก สลายไขมันของเราออกไปนะครับ ควบคุมอาหารร่วมด้วย ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าสุขภาพของท่านจะดีแน่นอนครับ เมื่อสักครู่ ผมเล่นลูกกลิ้งผ่านไปยกหนึ่งแล้วนะครับ ยกแรกนะครับ ท่าเบสิกท่ายืนผมก็เล่นไปเรียบร้อยนะครับ ผมออกกำลังกายตั้งแต่เวลา ศูนย์หกจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ มาจน ศูนย์เจ็ด นะครับ เล่นลูกกลิ้งไปยกหนึ่งนะครับ ท่าเบสิกนะครับ ท่าคุกเข่ายกหนึ่ง แต่ท่ายืนก็เล่นครบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ห้าสิบ ครั้งนะครับ ท่าเบสิกนะครับ ฉะนั้นแล้ว ถ้าใครที่กำลังเล่นลูกกลิ้งใหม่ๆ หรือว่าเล่นนานแล้วนะครับ แต่ยังไม่อยู่ตัว ยังปวดแขน ปวดกล้ามเนื้ออยู่ ท่านอย่าท้อนะครับ อย่าหยุดเล่นนะครับ ถือว่ามันยังไม่อยู่ตัวก็เล่นต่อไป ทำเท่าที่เราทำได้ครับ อย่าฝืนตัวเองนะครับ ทำทุกวันขอให้เราขยันทำครับ อ่ะ เริ่มยกที่สองนะครับ ฉะนั้นแล้วปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเล่นลูกกลิ้ง เราอยากจะได้ ช่วงหน้าอกเรากว้างๆ เราก็หาลูกกลิ้งที่มีที่จับยาวๆออกมาอย่างนี้หน่อยนะครับ จับยาวๆ ช่วงหน้าอกเราก็จะกว้างขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราไม่ อยากได้หน้าอกกว้าง พอดีพอดีก็ตามลูกกลิ้งที่เขาทำมาแหละครับผมนะครับ ก็เน้นนะครับ เน้นเกร็งให้มากๆครับ เกร็งกล้ามเนื้อให้มากๆครับ เราก็จะได้กล้ามเนื้อที่สวยงามนะครับ เกิดขึ้นมานะครับ อ่ะ เริ่มครับ สอง สาม สี่ ห้า หก จริงๆแล้วนะครับ การเล่นลูกกลิ้งการลงสุดเนี่ย ก็ไม่ใช่ ใช่ว่าจะเป็นการฟิกว่ากล้ามเนื้อเราจะขึ้นนะครับ ให้เราเน้นดันกั้นเกร็งนะครับ ดันออกไปอย่างนี้ครับ เกร็งไว้นะครับ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ดันออกไปแล้วก็เกร็งหน้าท้องให้มาก เกร็งกล้ามเนื้อให้มากๆครับ ทิ้งไว้สักระยะหนึ่ง แล้วก็ดึงกลับมานะครับ ในแต่ละครั้งที่ดันออกไป ดันกลั้นเกร็งนะครับ แล้วก็ดึงกลับมานะครับ จะได้เหนื่อย เพราะเรากั้นลมหายใจนะครับ แล้วเกร็งกล้ามเนื้อนะครับลองทำดูครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ